เที่ยง
สวัสดีครับวันนี้เราเพจ Bugong Vanguard Fight Club ครับ
ผมกินเช้าเลยเหรอ
โอ้โหคิ
วันนี้เป็นการเจอกันของ
โอ้โห
แกนบูใช่ไหมกับ Aqua Force โหคิดถึงนะควา
ไม่เปลี่ยนครับ
ไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย
ใช่ไปไหนก็ไม่รู้
สามใบ
ก็นี่ ฝากขายไว้
นี่อย่าลืมครับ
ลืมแล้ว sleeve ครบรอบ5 ปีนี่เหมือนใหม่เลยแต่ใช้ไปไม่กี่ครั้ง
ใช้ไปอาทิตย์หนึ่ง
ขายแค่ 300
ก็ 300เท่านั้น
เออ
ใครสนใจก็
ครบ50 ซอง
inbox มาเลยนะ
inbox เลยอยากขายจัด
อยากขายไม่อยากใช้แล้ว
อยากขายจนตัวสั่น
เด็กแกนบูก็ขายครับ
แกนบูก็ขายนะ
นี่มือสองนะ
แกนบูก็
เด็กแกนบูมือ ไม่รู้ว่ามือผมครับมือผม
หลายมือเนี่ยมือผมก็ผ่านมือนี่ก็ผ่านมือนู่นก็ผ่าน
ผ่านมากี่มือครับ
ก็อย่าลืมครับเดี๋ยววันที่18ถึง19นี่แหละมันจะนัดอีกที
ผ่าน จอ
นะมีไลฟ์ พ่นนะ
เอ้ย18 19ผมไม่อยู่
อ๋อ
7,000
เข้าเลย
ก็สักวันครับ
ต้องอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้า
อ๋อหลังแข่งใหญ่เลย11
11 พอนะ
หลังข้างใหญ่เหรอ
ไงก็ report งานแข่งไงแล้วก็ประกาศเรื่องเปลี่ยนชื่อ
ไปกันนิดเดียวเองเข้าเลยครับ
ไปกัน3 คนครับ
โอ้โห
แวนการ์ดครับ
รอบนี้เราส่งตัวแทนไปน้อยครับเพราะผมไม่สอบ
คีแวนพลังข้าง
ยูพลังแวนกอด
ขออีก
เท่าไหร่
14 14ขอ
หมื่นเหรอ
5,000มา
5,000ครับ
อ่าน
แกนโบนี่เราจะขายก็ต้องเล่นให้ชนะนะครับ ไม่ใช่เล่นแพ้
ตีข้าง
เฮ้ย
โอ้ตีเฮดอล
ตีแวน
เข้าเลย
ขี้แวนมาข้าง
เอ้ย
มันนี่
ผ่านแล้ว
เจ็ดยาบน้ำเนี่ยพี่ผ่านมาแล้ว
ได้
น้อง
เฮ้ย
แวนการ์ด
สองลูก
โดน โอ้โหสวยละคุณ
จั่วอะไรเนี่ย อุ้ย
เฮ้ย
สไตร์
เดโด
ยังก็ปาฏิหาริย์
เกินไปว่ะ
ธรรมดาพี่
ของใหม่เลยปะล่ะ
นี่
แรกทำ
สเกล
ไม่มีของ
มีอ่ะมีอะไรล่ะดูดิ
ไม่ได้ว่างนะ
ทำได้ เราต้องไปหาอะไรติด
จะลงยังไงก็
ต้องนั่งดูก่อน
เอาเครื่องนี้ลงพี่ใช้ MacBook ก็ล่ะ
เอ้าเดี๋ยว
ฟิล์มกระจกฟิล์มกระจก
ไม่สอง
ใช่จริง
ลายน้ำ
ไม่ใช่
ไม่ใครลายเซ็นขายต่ำกว่า 3,000 ได้ดีมั้ย
อ้าวแล้วบอกจะขายเด็ก
เอาเหรอ
ขาย
ก็ทำให้เด็กหรูขึ้นอัพราคา
อ๋อ อัพราคาเรื่อย
พี่บอก สไตล์สโนนี่ทำอะไรเด็ก ไอ้ผีนี่
ๆมามีโปโกะยิ้มง่ายไม่ซึมเปื้อน
ไหนสไตล์สโน
นี่ไงผีอะโนแมนเหรอ มันเหมือนตรงไหน
ยังไม่พร้อม
เหมือนหุ่นลูกปั้น
กะจะยิงแน่หน่อย ยูสสกิล
หนึ่งตัวถ้าติดฮอลโล
โซบัส ชกหนึ่งตัวนี่ไม่เกี่ยว
คนนี้เมื่อลงจากการชุบ
บวก10,000
สามารถบุกบอล10,000ได้
นี่
ตัวหลัง
บวกนี่ดีกว่า อึส เช่
เต๋าเต๋า
10,000
โอเค2,000
โอเค
15,000
ขอหมื่นไอ้ยขอ5,000ดิ
เฮ้ย2ได้ป่ะ
สแตนพลัง
โอ้ยอยู่ซอด แล้วปลาจะดับอันนี้เลยเหรอ
ขอหมื่น
หมื่นเดียว
อันนี้เท่าไหร่
14 24 34,000
โอ้โห
34,000โอ้
โอ้
โมงนี้ใครจะไปชนะวะไอ้
มีอะไรเลย
เด็กโหดก็ต้อง
เหี้ย
คือมันอยู่ที่ deck ครับ
เด็กโหดก็ต้องเล่นชนะ
deck มันสามารถทำให้คนโม้ได้ คือไม่ต้องเกี่ยวกับฝีมือครับ
ไอ้โหดก็เล่น
สามารถซื้อผม
ขอรีไฟได้ไหมเนี่ย
แล้วเอาไปแข่งได้เลย
ไม่ ใช่ใช่ก็คือนี่ไม่ได้ตั้งใจนะเด็ก
จ่ายเงินซื้อแล้วไปแข่งเผลอๆได้ที่หนึ่งเลยครับ
โอ้ย
โอ้โห เอาอะไรมึงการันตีนี่สุดยอดเลยครับ
จะรอดู
ปากผมเนี่ยดีเสมอ
ดีจริงๆ
ดีไม่ห่างเหินเลย
<laughs> ก็ฝากไว้แค่นี้อย่าลืมนะฝากขาย sleeve เพราะเดี๋ยวมีไลฟ์วันที่11
สุดโหด
นี่ครับ นี่ครับSP SP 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 แล้วเดี๋ยวสองใบนี้จะเป็น SP เหมือนกันนะ
โอ้พระเจ้า
แล้วก็ SP SP ครับ
อันไหน SP ได้ SP หมด
แล้วก็ SP SP
โอ้สุดยอดเลย
inbox มาเลยครับ
<laughs> น่าจะซื้อนะ มี sleeve ฝากขายด้วยก็อย่าลืมวันที่11ตอนกลางคืน report งานแข่ง
ซื้อแถม sleeve เลยครับ sleeve นี้
ของตัวแทนของเพจเราส่งไป3คนนะ
3 คนเอง
น้อยมากๆคราวนี้เพราะผมไม่ได้ไปผมครับ